ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่หนึ่งร้อยสิบสี่กันแล้วนะครับผม ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม ปิงฟานระวังตัวด้วยนะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องมา ฉันสัญญากับหยางเย่ไว้ แล้วว่าจะปกป้องเขา เธอเก็บความคิดนั้นกลับบ้านไปซะจะดีกว่า ใจเย็นๆสิ ยังไม่ต้องคุยเรื่องนี้หรอก ไหนๆคุณก็มาแล้ว ฉันก็ควรทำการต้อนรับสักหน่อย คืนที่ดาวเต็มฟ้า ชายหญิงอยู่ด้วยกันสองต่อสอง ไม่คิดจะทำอะไรหน่อยหรอคะ ตอนที่อยู่ตะวันตก คนมองกันว่าขาของฉันมันเล็กเกินไป คุณช่วยฉันดูหน่อยได้ไหม ว่ามันเล็กไปจริงไหม ที่สำคัญวันนี้ฉันเตรียมชุดสุดพิเศษ มาเพื่อคุณด้วย ได้ยินว่าผู้ชายประเทศคุณชอบสีนี้นี่นา ขอแค่ส่งตัวเด็กผู้หญิงคนนั้นมา ฉันก็จะเป็นของคุณ ไม่แยกจากตลอดไป ไม่ว่าคุณต้องการอะไรก็ทำได้ทั้งหมดเลยนะ แน่ใจนะว่าทำได้ทั้งหมด แน่ใจ งั้นช่วยเก็บเสื้อผ้าที่เธอฉีกไปทิ้งลงถังขยะทีได้ไหม มันสกปรกนะ นี่คุณไม่เข้าใจจริงๆหรือแกล้งไม่เข้าใจ ตอนอยู่ตะวันตก ฉันคือคนที่ทุกคนต้องการ คุณไม่ต้องการฉันจริงๆหรอ ที่จริงก็ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีความรู้สึกแบบนั้น แต่ว่ากับเธอมันไม่มี เอาละฉันจะส่งกลับวาติกันละนะ บายบาย เดี๋ยวก่อน กล้าดียังไง ถึงได้ทำกับสตรีศักดิ์สิทธิ์ของวาติกันแบบนี้ พวกแกต้องการ ต้องการเป็นศัตรูกับเรางั้นเหรอ ไอ้ลิงผิวเหลือง อย่าคิดจะอวดดีเกินไปนักนะ คนอย่างแกพวกเราจะจัดการเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าไม่เลิกตอแยน้องสาวฉัน โบสถ์ของวาติกัน ฉันก็อาจจะไปถล่มเมื่อไหร่ก็ได้นะ คนคนนี้ไม่เหมือนกับคนที่เราเคยจัดการต้องระวังให้มากนะคะ แต่จะปล่อยให้มันไร้มารยาทกับคุณแบบนี้ไม่ได้ มันต้องตาย ไปซะ ตูดตูดแป๊บหนึ่งขอรับโทรศัพท์ก่อน แก ไม่เป็นไร ปล่อยให้เขารับโทรศัพท์ พระคาร์ดินัลทั้งสามอยู่ที่นี่ ต่อให้เขาแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ นางนี่ ทีกับมันละทั้งอ่อยทั้งยั่ว กับฉันขออุ้มไว้หน่อยก็ไม่ได้ ครับผมเอง คุณปิง ผม เฉินไห่นะ อือพ่อ แม่ พวกวาติกันบุกรุกประชาชนของเรา คุณปิงมาช่วยด้วยเถอะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผม